อยากรู้ไหมครับว่ากรณีไหนบ้างที่ The Planet Power ไม่รับติดตั้งให้
มีนะ แต่ว่าไม่มีดีกว่า รับหมดทุกงานครับ เดี๋ยวตามไปดูครับ
ไปดูดีกว่าครับว่าความจริงเป็นยังไง
The Planet Power.
ติดตั้งโซลาร์เซลล์มาเป็น 10 ปีเนี่ยต้องมีลูกค้าแบบประหลาดๆแน่นอน มีลูกค้าแบบไหนอยากจะแชร์ไหมครับ
มีเยอะมีเยอะ อันนึงที่เราจะเหนื่อยมากก็คือซื้อของมาแล้วเจ้าพ่อออนไลน์
ดูรีวิวช็อปรอช็อปรอช็อปรอแล้วก็มาหาเราเพื่อที่จะให้เราไป
ติดตั้งให้ แต่ก็ไปนะครับ ก็ไปแล้วมันก็จะมีเรื่องของไม่ว่าท่านซื้อของมาเอง หรือให้เราไปทำให้ทั้ง overall ทั้งหมดเนี่ยการรับประกันมันก็คือที่เราอะครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาไปซื้อที่อื่น แต่เราเป็นคนทำให้แหม
เราก็ต้องรับประกันการติดตั้ง
มันก็พูดยากนะ
ไม่เราก็ต้องรับประกันการติดตั้งเพราะเราเป็นคนทำเพราะเราเป็นคนทำ
เอาอย่างน้อยเราก็รับประกันการติดตั้ง แต่คุณภาพของดีไม่ดีไม่เกี่ยวกับเรานะ
ไม่เกี่ยวกับเรา ครับ แต่เราก็ให้คำแนะนำได้
ว่าเขาเลยจะปฏิเสธจะตั้งรับเขายังไงครับ
ก็ต้องค่อยๆใช้เวลา เราก็จะเริ่มต้นด้วยว่าเฮียครับ มีเวลาให้ผมสัก 2-3 นาทีให้ผมอธิบายได้ไหมครับเฮียไม่ซื้อไม่ได้ว่าอะไรนะ
เอาน้ำเย็นเข้าลูบ
ก็ประมาณนั้นนะครับ อาจจะมีน้ำแข็งเข้าถูด้วยนะ ส่วนที่ประทับใจมากๆในฐานะช่างคนไทยนะครับ คือชาวต่างประเทศครับ โดยเฉพาะทางฝั่งออสเตรเลียยุโรปอเมริกาพวกนี้เขาจะรู้จักโซลาร์เซลล์เยอะมาก แล้วรู้จักดีกว่าเรา ผมไม่มีปัญหาในการสื่อสาร ผมก็ต้องค่อยๆ อธิบายจนกระทั่งบางคนเนี่ยเขาใช้คำว่า I trust you เขาใช้คำนี้เลยแล้วเขา
ครับ
happy มาก อันนี้คือความน่าประทับใจที่อย่างน้อยก็เอาอยู่ คนไทยน่ารัก แต่ชาวต่างประเทศก็น่ารัก แต่ก็เอาอยู่ครับ
ไม่ทันละคนไทยฟังอยู่นี่หมั่นไส้เราหมดละ
อะไรประมาณนั้น
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ใครเป็นช่างเจอกรณีศึกษาแบบไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ
สาระคอนเทนต์ดีๆนะครับ เรื่องราวสนุกๆกับวงการโซลาร์เซลล์นะครับ ครบเครื่องเรื่องโซลาร์เซลล์กับ The Planet Power สวัสดีครับ
The Planet Power.